ในคลิปนี้นะคะ ค่ะยุ้ยก็จะมา ตัดต่อคลิปวิดีโอสำหรับไปยิง ad ใน TikTok กันค่ะ เวลาที่เราโพสต์ ลงไปใน TikTok เนาะแล้วเราจะยิง ad เนี่ย เราจะต้องใช้อยู่ไม่เกิน 1 นาที ถ้าให้ดีที่สุด 15-30 วินาทีนี่ถือว่าแบบโอเคมากๆนะคะ ในการที่จะนำไปยิง ad ค่ะ เว้นแต่ว่าเราจะเจ๋งจริงๆเนาะคอนเทนต์เราเจ๋งจริงๆ เราถึงจะเอาแบบยาวๆได้นะคะ นี่ยุ้ยก็เลือกเอาคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะยิง ad โฆษณาแป้งนะคะ TikTok ทีนี้พอเรามาเลือกนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้เราก็จะได้คลิปมาแล้วนะคะยุ้ยจะใช้โปรแกรม InShot นะคะ InShot นี่ พยายามเลือกไฟล์นะคะ ที่มันชัดเจนนะคะ ส่วนบริษัทมีให้นะคะ ตัวแทนนะคะ ก็จะอยู่ในลิงก์ Drive แล้วนะคะ ก็ไปลองเลือกดูนะคะว่าเราอยากจะตัดต่อให้เป็นในรูปแบบของเราแบบนี้นะคะ ที่ไม่ได้เอาให้ก็เพราะว่าถ้ามันเหมือนกันแบบช็อตต่อช็อตเป๊ะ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 เนี่ย เอาจริงๆนะ ไม่ค่อยผ่าน TikTok จะลดการมองเห็นนะคะ เขามี AI ที่ฉลาดมากๆค่ะ ทีนี้นี่นะคะ เวลาที่เราเข้ามาปุ๊บ มันยังไม่ได้เป็น default สำหรับ TikTok เนาะเราไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรง Canva เนี่ยค่ะ ไปที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราเลือกนะคะ ให้เป็นแบบ TikTok ค่ะ นี่ เห็นไหม เราก็ดูเลย เดี๋ยวเราดูคลิปนะคะ เราจะตัดให้เหลือแค่ประมาณ 15 วิก็พอค่ะ นี่ยุ้ยก็เลือกนี้นะ นี่เราอยากให้เขารู้story เนาะแบบจะตัดให้แบบไม่ต้องพูดเลย เอาประมาณนี้ แล้วก็มานี่ แบบกลบรอยสิวนะ ให้รู้แบบเร็วๆ โอเค เดี๋ยวยุ้ย split เลยค่ะ เราจะเอาไหนเราก็ใช้วิธี split เอานะคะ ใช้มือนิ้ว2นิ้วนะเลื่อนเลื่อนคลิปข้างล่าง แล้วก็ทีนี้ในส่วนของที่เราจะแยกฉากนะคะ เราก็มาใช้คำว่า split นี้นะคะเห็นไหม แล้วเราจะไม่เอาตรงนี้เนาะ เราจะให้ไปแบบไปอีกทีค่ะแบบไปโชว์แป้งเลย split ตรงนี้ แล้วเราก็ทิ้งกดตรงนี้ทิ้งเลยนะคะ ทิ้ง ใส่ถังขยะ เอามาแบบโชว์แป้ง โชว์แป้ง โชว์แป้งไปเลย แป้งเลย ทาแป้งเสร็จปุ๊บ ตบ เอาไปเอาฉากตบใกล้เสร็จไปเลยแล้วกัน อันนี้ลบทิ้ง นี่ ซูมอีกสักหน่อยเพื่อให้เห็นความเนียนของแป้ง ก็ ตัดมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ
ตรงไหนที่เราต้องการที่จะ speed ให้มันเร็วนะคะ เราก็ใช้ตรงนี้นะคำว่า speed นะคะคำว่า speed เราก็กดลงไปได้นะคะ คลิปตรงช่วงนั้นที่เรา speed อยู่ระหว่าง speed นะคะ มันก็จะเร็วขึ้นค่ะ
เอาแบบ กระชับที่สุดเท่าที่จะกระชับได้ส่วนเพลงนะคะ
เนื้อกันชัดๆเลยนะ
ส่วนเพลงแนะนำว่าให้ไปใช้ของ TikTok เลยก็ได้นะ หรือว่าให้ดีก็คือเราพยายามใส่
แป้งที่พลอย
music ที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์อะค่ะ ใน InShot เขาก็มีให้ใช้นะ อย่างสมมุติว่าในคลิปของเรานะคะ มันมีเสียงอยู่นะคะ เราก็ปิดไปเลยนะคะ โดยการที่ทำแบบนี้นะ ให้กดไปที่คลิปนะคะ ไปที่ music ค่ะ แล้วให้เลือกที่คลิป ไม่ใช่ให้เลือกที่คลิปนะคะ ข้างล่างนี้นะคะ แล้วไปดัน volume นี้นะคะ ให้มันเหลือ0ไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปใช้ เพลง อื่นที่มันแบบถูกลิขสิทธิ์พอดีอันนี้นางแบบเขาทำมาเป็นคลิปที่ใช้ไม่ได้นะคะ ยุ้ยก็เลยต้องมา เอาเสียงใหม่นะคะ วิธีเลือกเสียงนะคะ ก็คือไปที่ track ค่ะ ซึ่งในของ ตัว InShot เองนะคะ จะมีมาให้เยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาเพลงประมาณไหนค่ะ เราก็จะพยายามเลือกที่มันแบบ คลาสสิกหรืออะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวลองดูนะคะ พอใส่ดนตรีเข้าไปมันก็จะดูดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพิ่ม นิดหน่อยนะคะ ตรงนี้ให้แบบน่าสนใจ นี่ ให้มันแบบสวยๆนะทุกคน นี่ ยุ้ยก็จะเอาแค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ราคาไปสักหน่อย เพราะว่าของเรามันไม่แพงเนาะ กล้าๆใส่ไปเลย 59 บาท อะไรแบบนี้ก็ว่าไป หาสวยๆ วิธีเลือกที่จะให้มันแบบไปถึงจนจบคลิปนะ ทุกคนมาที่ฟอนต์นะคะ ตรงเขียวๆนี้เห็นไหม ตรงจิ้มจิ้มตรงข้างล่างนี้นะ ตรงข้างล่างแถบล่างนี้นะ แล้วเรากดที่ปลายนี้อะค่ะ ปลายขวามือนะคะ ให้มันไปอยู่ที่end video ไปเลยนะคะ มันก็จะไปถึงที่ end video แบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เราก็กดด้านหน้านะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปแบบให้มันเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นอะไรแบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆหมดคลิปนี่ นี่โอเคนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะเอาคลิปนี้นะคะ ในการยิงแอดโฆษณาค่ะ เซฟให้เป็นแบบ resolution 1080 ไปเลยนะจ๊ะทุกคน หรือจะเอา 4K ก็ได้นะ เดี๋ยวยุ้ยขอเซฟเป็นแบบ 4K ดีกว่า นี่อีกอันนึงยุ้ยจะเซฟเป็นแบบ 4K นะคะ นี่เป็นแบบ 4K ไปเลย จะได้ชัดๆ เซฟเก็บไว้ครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งตัดต่อใหม่ เผื่อบางอันมันจะต้องใช้ 4K เนาะ ปิ้ง complete เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะไปอยู่ในมือถือของเราเลยนะคะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวมันนี่ อันนี้คือคลิปสุดท้ายที่เราตัดนี่ค่ะ มันก็จะอยู่ในมือถือของเรา อันนี้เป็นแบบ 4K ค่ะ แต่ถ้าอันนี้เป็นแบบ 1080 เนาะ ถ้าอยู่ในมือถือของเรามันไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาไปเปิดผ่านคอม หรือว่า ad โฆษณาของเรามันไป อยู่ที่มัน high def กว่านี้นะคะ มันก็จะไม่ชัดเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ยุ้ยก็จะไปที่ TikTok นะคะ